สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนเรามักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญเสมอนะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นลูกสาวคนโต ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อรายาค่ะ
รายา ตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะลูก
9 ขวบค่ะ
9 ขวบนะคะ วันนี้พี่รายาจะมาทำอะไรคะลูก
เล่านิทาน
เล่านิทานเรื่องอะไรคะ
ขี้หมากับเด็ก6 คน
ว้าว เรื่องขี้หมากับเด็ก6คนนะคะ พร้อมหรือยังคะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เชิญเลยค่ะลูก
มีเด็ก6 คน คนแรกเห็นว่าเป็นขี้หมาก็เลยเดินผ่าน
อ่าฮะ
คนที่สองเห็นว่าเป็นขี้หมาก็เลยยืนดูสักพักแล้วก็จากไป คนที่สามเห็นว่าเป็นขี้หมาก็เลยนั่งลงไปแล้วก็เข้าไปดมใกล้ๆแล้วก็เดินจากไป
อ่าฮะ อ
คนีที่สี่เห็นว่าเป็นขี้หมานั่งลงไปดมใกล้ๆแล้วก็เอาไม้เขี่ย คนที่ห้าเห็นว่าเป็นขี้หมาก็เลยเอาไม้เขี่ยแล้วก็แต้มแล้วก็เอามาดม ส่วนคนที่หกเห็นว่าเป็นขี้หมาก็เลยเอาไม้ไปเขี่ยแต้มเอามาดม
อืม
ดมเสร็จแล้วยังไม่รู้ก็เลยเอามาชิม ชิมเสร็จแล้วก็เดินจากไป
ยี่โอเคพี่รายาคิดว่าในเด็กทั้ง6คนเมื่อกี้อะค่ะ พี่รายาว่าเด็กคนไหนฉลาดที่สุดคะลูก
คนที่หนึ่งค่ะ
ทำไมคะลูก
เพราะเขาเห็นขี้หมาก็เดินไปไกลๆ
โอเค คราวนี้คุณแม่ถามหน่อยว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย นิทานเรื่องนี้เนี่ย หนูเอาไปใช้สำหรับเรื่องอะไรบ้างคะลูก
ทะเลาะกับน้องหรือเพื่อน
อ๋อ ทำไมคะลูกลูกใช้ยังไงคะ
สมมติว่าเวลามีเพื่อนมาเกเรเราเราก็อย่าไปตอบโต้หรือว่าไปเถียงกลับ
เพราะว่าถ้าการที่เราไปตอบโต้หรือเถียงกลับนั้นเนี่ย การตอบโต้หรือเถียงกลับมันเป็นอะไรสำหรับหนูคะลูก
เป็นขี้หมา
อ๋อ เป็นขี้หมาใช่ไหมคะลูก ดังนั้นเราก็ควรที่จะยังไงคะ
ควรหลีกเลี่ยง
ควรหลีกเลี่ยงหลีกห่างเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่
โอเคนิทานเรื่องนี้ใครเล่าให้หนูฟังคะลูก
คุณครูป.2
คุณครูตอนอยู่ป.2 ป.2 หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะลูก
ถนอมพิษวิทยา
ถนอมพิษวิทยาที่จังหวัดกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะลูก ค่ะ แล้วก็คุณครูที่เล่าให้ฟังชื่อคุณครูอะไรคะลูก
ครูบุษรา
นามสกุล
ชูเชิด
คุณครูบุษราชูเชิดนะคะลูก ตอนที่หนูได้ฟังนิทานเรื่องนี้ครั้งแรก หนูมีความรู้สึกยังไงคะลูก
ก็คือเราได้ความคิดว่าอย่าไปทะเลาะกับใครเวลาเขามาทะเลาะด้วย
อ่าฮะ โอเค อาจจะนึกหน่อยนะคะ เพราะว่านี่เป็นการสัมภาษณ์สดลูกสาวนะคะ ให้เขามาเล่าเรื่องนิทานที่ประทับใจ ซึ่งในบ้านฝนการเล่านิทานเนี่ย เราก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำกันตั้งแต่เด็กๆกันนะคะ ก็คือฝนจะเล่าให้ลูกฟังก่อนนอนเป็นการอ่านหนังสือนิทาน แล้วก็ใส่เสียงของเราเข้าไปให้มันดูน่าตื่นเต้น พอเขาอยู่สักอนุบาล2อนุบาล3ก็จะฝึกให้เขาอ่านนิทานให้เราฟังนะคะ เรื่องจากนิทาน ง่ายๆก่อน แล้วเขาก็สักอนุบาล3เขาก็จะอ่านหนังสือคล่องทั้งสองคนนะคะ จะใช้วิธีการนี้ แต่ว่ายังไงเสียก็ตามเนี่ย เมื่อเขาอ่าน แล้วเนี่ยฝนก็จะอ่านให้เขาฟังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มซาวเพิ่มอรรถรสในการฟังนะคะ ก็จะใช้วิธีการแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสนใจในการอ่าน แล้วก็พัฒนาการอ่านของเขาให้คล่องขึ้น พี่ระยาขาหนูเคยอ่านนิทานหน้าแถวใช่ไหมคะลูก
ใช่
ตอนชั้นไหนคะลูก
ชั้นอนุบาล
ชั้นอนุบาลอะไรคะ
3
ชั้นอนุบาล3นะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยในครอบครัวของฝนเนี่ยก็ใช้กัน ซึ่งฝนคิดว่ามันเป็นวิธีที่สามารถที่จะฝึกพัฒนาการของลูกในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ฝึกพัฒนาการของเราได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นหนึ่งก็คือทำให้เด็กเนี่ยรักการอ่าน เพราะว่านิทานมันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วเขาก็อยากรู้ ดังนั้นเขาก็จะฝึกการอ่านโดยที่เขาไม่รู้ตัว ที่สองก็คือทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิมีความตั้งใจ อันที่สามก็คือเราเองเนี่ยก็ต้องแบบโน้มน้าวเขาแล้วก็การโน้มน้าวลูกให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราเป็นการสำหรับฝนนะคะ มันเป็นแบบ เป็นศาสตร์และเป็นศิลปะในการฝึกความอดทน การโน้มน้าวการเจรจานะคะ แล้วก็เด็กเขาก็จะชอบในเรื่องของการฟังนิทาน เพราะมันการเสริมสร้างจินตนาการของเขานะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยฝนจะใช้ เป็นการสอน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเมื่อเวลาที่เราจะฟังนิทานเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราเองก็จะมาแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นกัน ซึ่งเราก็จะช่วยกันเสริม มุมมองของกันและกันนะคะ ว่าลูกเรามีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้าง และในมุมมองของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราถ่ายทำกันในสวนปาล์มสวนป่า ซึ่งตอนที่ไปถ่ายทำกันเนี่ยตอนนั้นก็คือคุณพ่อกับน้องเนี่ยก็อยู่ช่วยกันตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าเสร็จคลิปนี้เราก็เลย มาที่ฟาร์ม เพราะว่า ตัดหญ้าเสร็จก็มีภารกิจจะต้องนี่ให้อาหารเจ้าไก่ ให้อาหารเจ้าแพะเจ้าวัวต่างๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมหลักของเด็กๆนะคะ ช่วงปิดเทอมหรือว่าวันหยุดเนี่ย เราเองอ่ะก็จะใช้ชีวิตก็นี่แหละค่ะ เช้ามาก็มาที่ฟาร์มมาให้อาหารพวกสรรพสัตว์เสร็จ ตอนกลางวันก็มาให้อาหารมาดูแลความเรียบร้อยนู่นนี่นั่น ตอนเย็นก็ จะเข้าสวนไปทำกิจกรรม ในสวนหนูไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะลูก เช่น
ช่วย ดูแล ต้นไม้
ช่วยดูแลต้นไม้แล้ว
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา แล้วก็ไปเล่นอะไรบ้างคะ
เล่นน้ำเล่น
เล่นน้ำว่ายน้ำในสระใช่ไหมคะลูก แล้วก็ ไปเล่นว่าวใช่ไหมคะ ก็เป็นกิจกรรมของเด็กทุกๆตอนเย็นนะคะอ่ะเมื่อกี้มาถึงในเรื่องของนิทาน บ้านนี้ก็จะชอบฟังนิทานชอบเล่านิทานกัน ซึ่ง ผลว่ามันก็ดีนะคะ เพราะว่าเรื่องเล่าเดียวกันเนี่ยเราได้แชร์มุมมอง เมื่อได้แชร์มุมมองระหว่างกันแล้วเนี่ย เราเองก็จะได้รู้ว่า เฮ้ยสำหรับเรื่องนี้ลูกเรามีความคิดเห็นยังไง และถ้าเราต้องการที่จะเสริมหรือว่าอะไรเพิ่มเติมกับเขาเนี่ยก็จะทำให้เรากับเขาเนี่ย มีกิจกรรมที่ร่วมกันมากขึ้น นู่นส่วนด้านหลังนั่นคนเล็กตอนนี้ก็ภารกิจเล่นกับไก่นะคะ เดี๋ยววันหลังกันครับวันหลังหนูต้องเล่านิทานให้ฟังบ้างนะครับลูก สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังหนูเล่านิทานให้ฟังนะครับลูก โอเคนะครับ ครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ